ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นลงแผ่นเกมนะครับ ส่วนนี้เป็นแผ่นลงไฟล์เซฟนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนลงไฟล์เซฟให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม ลบเซฟก่อน ลบเซฟอันนี้นะครับ เป็นรูปอันนี้นะ ตัวครึ่งท่อนล่างนะครับ อันนี้นะครับ SmackDown HCP นะครับ อันนี้นะ ใช้พื้นที่ 500ไม่ใช่ 351 KB นะครับ ให้ลบทิ้งไปเลยนะครับ เพราะถ้าใช้ของเดิมของเก่าคุณ ก็อาจจะโหลดตัวละครขึ้นมาได้ครับ แต่ถ้าอาจจะมั่วหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเคครับ ลบไปแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้ต้องมีเหลือเกิน 351 KB นะ ซึ่งของผม 400 กว่าเกินนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลงเซฟกันเลยนะครับ อันนี้คือแผ่นลงเซฟนะ ใส่แผ่นเข้าไปเลยครับ เหมือนแผ่นเกมปกติ ลืมเดี๋ยวนะผมลืมไป โอเค อยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้กดวงกลมนะ แล้วก็เลือกที่ CDFS นะครับ แล้วก็กดวงกลม นะครับ แล้วก็เลือกที่ smackdown.psu ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด R1 นะครับ อยู่ที่ Copy อยู่แล้วนะครับ ให้กดวงกลมได้เลย แล้วตรงนี้จะมีจุดเขียวๆขึ้นเห็นไหมครับ เมื่อขึ้นแล้วก็กดสามเหลี่ยมนะครับ ปุ่มบนเพื่อถอยกลับแล้วก็เลือกที่ MC0 เพื่อจะ Copy ใส่ลง Memory Card Play 2 นะครับ ก็คือช่องแรกนี่นะครับ กดวงกลมเข้าไป อันนี้เราดูพื้นที่ของเรามีเกิน 351 KB นะ ของผมเป็น 439 ให้กด R1 ครับ แล้วก็หาคำว่า PSU Pass นี่ครับ อันนี้นะครับ PSU อันนี้นะครับ เอาที่ขึ้นต้นด้วย PSU นี่แหละครับ แล้วก็กดวงกลม มันจะทำการ Copy ให้ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อ Copy เสร็จแล้ว เรามาลองเช็คดูว่า ไฟล์เซฟลงหรือยังแล้วได้พื้นที่ 351 KB ไหม เพราะถ้าไม่ได้แสดงว่าก๊อปไม่สำเร็จให้ลบแล้วก๊อปใหม่เลยนะครับ นะขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลบไปแล้วนะ มันมาใหม่ละ เรากดกันดูนะครับ 351 KB ถูกต้องครับ ได้ตามนี้เลยนะ คราวนี้เราก็ใส่แผ่นเกมเล่นได้เลยครับ มันจะโหลดเซฟโดยอัตโนมัตินะครับ จะไม่ถาม yes no นะ ถ้าถามแสดงว่าไฟล์เซฟใช้ไม่ได้นะครับ ให้ก๊อปใหม่ ลบแล้วก๊อปใหม่เลย ก็จะโหลดเองเลยเห็นครับ จะเป็นซิวิ่งโหลดเลยครับ นะครับ มันก็ขึ้นโหลด successful สำเร็จนะครับ ถ้ามันไม่สำเร็จมันจะถาม yes กับ no นะครับ อันนี้ก็คือโหลดเซฟสำเร็จแล้ว แผ่นนะครับ มันเป็นแผ่นตัวแก้ไขมาจากภาคของ เฮียคำนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อมันถูกแก้ไขตัวละคร อาจจะมีตัวละครบางตัวที่มันบั๊กมันค้างได้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ลองทุกตัวนะครับ เพราะในนี้มันมีตั้ง80กว่าตัวนะครับ ลอง คงต้องลองเล่นดูครับ อันนี้เดี๋ยวผมเทสให้ดู โอเคนะครับ ทั้งสองแผ่นไม่มีปัญหานะครับ เปิดเล่นได้นะครับ